เปลี่ยนผักกินนะคะเนี่ยมากินผักนี้ <laughs> มันไล่เก็บก็ไล่เก็บกินมันเยอะมันเยอะ <laughs> ยอดกำลังกินนะคะเราว่าเนี่ยกำลังกินจ้ะ ดูเลยโอ้โหนะคะ สวัสดีจ้า จากป่ามาสู่ทะเลเลยจ้า <laughs> ได้เวลามาดูผักโขมเยอะเลยผักโขมเยอะเลยมาช่วยเราเก็บเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกสักหน่อยจ้าทุกคนผักโขมทะเลจ้าธรรมชาติสดชื่นมากเลยอากาศบริสุทธิ์มากเลย งอกแล้วงอกแล้วเขาคือผักโขมทะเลจ้าแต่ตรงนี้ยังเล็กมากเลยไม่ค่อยงาม นี่อุ๊ยกำลังงอกเลยจ้าทุกคนนี่ ผักโขมนี่กินได้เลยนะไซส์เนี้ยนี่จ้ะ กินแล้วเหมือนผักโขมเลยจ้ะ กินได้จะกินได้นี่ เนี่ยกำลังงอก นี่จ้ะเราจะถ่ายเพื่อนๆดูเดี๋ยวเราไปเก็บข้างหน้านะอันนี้ไม่ค่อยงาม มีเลือกมีเลือกเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนตรงนี้ไม่ค่อยงามจ้ะ ไปดูข้างหน้ากับเราเลยนะจ๊ะใช่ไหมคะ ไปเลยไปเลยไปเลยเราไปเลยไปเลยไปช่วยกันเก็บนะคะ ดูทะเลเลย บรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้าดูที่ผักโขมกำลังขึ้นเลยจ้ะ เขาก็จะดูผอมๆนะ เราก็จะเก็บที่มันพอกินได้ไปนะคะนี่ เพราะว่าเขาแรงอะจ้านี่ คน ใช้ยากอยู่นะมันแรง แรงมากเลยจ้าทุกคน จะกินแล้วลวกกินสักหน่อยอะจ้ะ กินกับ แจ่วบอง หรือว่าปลาร้าสับ ของแม่บ้าน UIT ที่เราซื้อมานะจ๊ะแล้วก็กินอยู่เจ้าเดียวนี้แหละจ้ะ <laughs> เนี่ยเอาขนาดนี้นะ โอ้ยฝนไม่มีจ้ะทุกคน ดูนะคะ เปลี่ยนผักกินนะคะเนี่ยมากินผักนี้ <laughs> มันไล่เก็บก็ไล่เก็บกินมันเยอะมันเยอะ <laughs> เนี่ยเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็จะ เก็บเอาเฉพาะ อ่อนๆเนาะ เอายอดอ่อนๆยอดกำลังกินนะคะเราว่าเนี่ยกำลังกินจ้ะ ดูเลยโอ้โหนะคะ ผักโขมผักโขมทะเลจ้า อันนี้กินไม่ขมนะคะ อร่อยด้วย ดีใจแล้วเราว่าเราจะไม่มาแล้วเชียวเราว่าเขาน่าจะออกแล้ว นี่จ้ะ ลวกแช่แข็งไว้ก็ได้จ้ะวันนี้ผักเยอะเลยเราอะ แต่ว่าไม่เป็นไรจ้ะเราประหยัดค่า อาหารไปค่าผักไปเยอะเลยจ้ะอย่างอื่นไม่ประหยัดนะ <laughs> เช่นทุเรียน <laughs> ก็อยากกินเนาะ ใช่ไหมคะ ถ้าเด็ดแล้วเขาก็จะแตกดีเลยจ้า ฝนก็ไม่มาเลย นี่เขาขึ้นบนกอ เรียกกออะไรอะสาหร่ายปะ เออน่าจะใช่สาหร่ายจ้ะสาหร่ายที่มานอนตายนะ ดูดิ คนก็ขับรถมาเที่ยวเรื่อยๆจ้ามาอาบแดดมาพักผ่อนสูดอากาศเงี้ยจ้า นี่ เอาแต่ยอดอ่อนๆเลย เนี่ยเขาโตบนสาหร่ายอ่ะ เพราะสาหร่ายปกคลุมความร้อนบนผิวดินไว้ นี่จ้ะ ได้ของอร่อยอีกแล้วเรา นี่กอนี้จ้ะ เอาแบบอ่อนๆนะคะ เพื่อนโอ้ยนะ ถ้าไม่มานี้ออกดอกนี่กินไม่อร่อยแล้วนะคะ ถ้าออกดอกอ่ะ เด็ดเขาจะได้ไปมีน้ำไปเลี้ยงส่วนอื่น ผักนี้งานไม่เยอะเก็บไปแล้วโดนน้ำร้อนหน่อยก็สุกแล้วจ้ะ ผักโขมทะเล นี่จ้ะเก็บแป๊บเดียวทุกคนดู เก็บแป๊บเดียวจ้ะผักโขมทะเล อันนี้เยอะนะคะเขาแรงมากจ้ะเห็นไหมคะเขาจะเกิดได้แต่ตรงที่มีสาหร่ายมาปกคลุมพื้นดินอยู่จ้ะ ทะเลสดชื่นจังเลย สดชื่นมากเลยจ้ะทะเลตรงนี้ไม่เหนียวนะคะแต่ไม่มีหอยค่ะปูก็ไม่มี มีแต่สาหร่ายจ้า เขาก็พยายามขึ้นเนาะ ตรงนี้ไปนะ ไป ลุ้นกับเราเลยจ้า มันมีทางเดินไปอยู่จ้ะเดินไปเก็บฝั่งนู้นเราจะไม่เดินไปข้างบนเราเดินตรงขอบนี้น่าจะได้นะคะนี่จ้ะทางนู้นไม่กล้าเดิน <laughs> จอดจักรยานไว้จ้ะ ดูสิโอ้ย ยอดมะขามฝรั่ง นี่ เพื่อนๆดูสิไม่มีฝนน่ะ เขาแล้งมากเลยค่ะ ดูดูดู ต้นเล็กๆน้อยๆหมุนหมุนหมุนขออภัยจ้ะ คือเขาแล้งมากเลยปีนี้เราเพิ่งขึ้นด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเพื่อนๆดูดิ แต่ก็เยอะอยู่นะโอ้เยอะอยู่นะเดี๋ยวถ่ายให้ดู ถ่ายก่อน อุ๊ฟ โอ้ยขออภัยกล้อง <laughs> เยอะอยู่นะคะ นี่ เยอะอยู่เยอะอยู่ มันผอม เก็บไปก่อนเนาะ ดูแล้วเขาจะโตยากอยู่จ้ะ เอา อาจารย์เพื่อนๆเอาที่พอกินได้ คงอาทิตย์หน้าเรามาอีกทีนึงผอมมากเลยจ้ะเนี่ยดูดิ เขาผอมมากเลย เล็กด้วยแหละเดี๋ยวต้องให้โตอีกนิดนึง เดี๋ยวเราเก็บไปลวกกินให้หายคิดถึงก่อน ผัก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 โขมอุ้ย นี่ นี่จ้า ได้อยู่นะ นี่ เอาหน่อยเนาะ เดี๋ยวมันแก่เนี่ยเอาส่วนยอดที่มันแก่ๆหน่อย ใช่ไหมอันนี้ นี่อ้วนๆหน่อย นี่จ้ะ นี่ ผักโขมทะเล นะเธอ แรงเหลือเกิน ประเทศสวีเดนเนี่ยแล้งฝนก็จริงแต่ว่าน้ำเขาไม่อดนะน้ำเขาเยอะ น้ำแหล่งน้ำอะจ้ะ นี่เพื่อนๆ นี่ ผักโขมทะเล นี่ นี่ยอดอ้วนหน่อย โอ้ นี่จ้า พอละ <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ เก็บอีกนิดนึง เดี๋ยวมาอีกทีอาทิตย์หน้ามาจะแก่ ผักโขมจ้ะเขาก็จะเหมือนมีขนๆนะจะเหมือนผักโขมทั่วไปอะจ้ะ มันจะมีผักโขมตามบ้านก็มีนะคะแต่คล้ายๆอย่างนี้เลยจ้ะอันนี้เป็นผักโขมทะเล เขาก็ ถ้าเขาออกดอกมากๆมันก็ไม่อร่อยแล้วอะจ้ะตอนนี้มันกำลังอร่อยเพราะมันเป็นยอดอ่อนเดี๋ยวเราเด็ด ให้เพื่อนๆดูได้ไหม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่จ้า ลักษณะของผักโขมทะเลนะจ๊ะ ได้ส่องทางนี้กันแดดไม่ค่อยมี นี่จ้ะ ไม่มียางนะคะ เวลาลวกกินแล้วมันก็เหมือนผักโขมทั่วไปเลยจ้า ก็หมุนรอบๆตัวเนี่ย <laughs> เอาไปลวกกินกับ ปลาร้าสับนะ หรือน้ำพริกหรือว่าตามที่เราชอบเลยจ้ะ อร่อยเหมือนกันเลยจ้ะ อุ้ย นี่ เพื่อน เรามาพบเมื่อปีที่แล้วนี่แหละเรามาเจอเราไม่เคยมาทางนี้เลยเราก็มาเลาะๆของเรานี่เลยจ้ะ การที่จะรู้จักว่าผักอยู่ที่ไหนบ้างเราก็ศึกษาด้วยนะจ๊ะ ถ้าเราไม่ศึกษาเราก็ไม่รู้หรอกจ้ะ เราศึกษาจากเพื่อนๆชาว YouTube ศึกษาจากประเทศนี้ว่ามีผักอะไรกินได้บ้างอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นผักป่าชนิดหนึ่งจ้ะ แต่เป็นผักโขมทะเล บางพื้นที่เพื่อนๆก็บอกว่าเขาอนุรักษ์กันนะ เขาห้ามเก็บอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้เขาไม่ห้ามนะคะเราก็เก็บไปพอกินจ้า เราก็ไม่ได้เอาไปเยอะ นี่จ้ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่าเราเอาไปเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวเอาไปประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้ารอชมว่าพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะแต่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการเก็บผักป่า ผักฟรีรับประทานอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ